สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINE Rangers ทุกคนกันด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้เรามารีวิวเจ้า ริโมรุนะครับริโมรุจอมมารริโมรุนะครับผมโอเค ก็ริโมรุในร่างอ่า hyper นะครับโอเคก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ไม่ใช่สิก็คงจะเป็น damage ธาตุน้ำที่คงจะ หวังผลได้ในระดับหนึ่งเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปอ่ารู้ข้อมูลค่า max ของเจ้าริโมรุกันดีกว่านะครับโอเค เจ้าริโมรุเป็นธาตุน้ำนะครับสายไหวพริบนะโอเคก็ ต่างจาก ร่างแรกก็คือสายพลังนะโอเค โอ้รู้สึกว่าจะข้ามสายมาเลยโอเคก็ถามว่าดีไหมก็ก็ก็ดีก็ดีไม่ได้แย่อะไรนะครับโอเค โอเคค่า max พลังโจมตีเวทอยู่ที่ ล้านเจ็ดนะค่าพลังชีวิตอยู่ที่ห้าล้านสี่นะก็ถือว่า อ่าพอใช้ได้นะแต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะ ความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะความเร็วในการเคลื่อนที่แปดสิบระยะการโจมตีสามร้อยห้าสิบอ่าผมมองว่า ตำแหน่งยืนเนี่ยมันมัน อาอาจจะหลบ skill บางตัวไม่ค่อยจะได้นะโอเค cooldown skill หนึ่งนะครับแปดวิ cooldown skill สอง เก้าวินะครับค่าหลบไม่มีนะโอเคค่าแม่นยำยี่สิบนะต้าน skill ยี่สิบอ่า cooldown ranger ปกตินะครับโอเค หกจุดห้า อ่า ultra เหลือ สี่จุดห้า นะโอเคก็ค่าและธาตุใช้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้น้อยอืมก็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 ใช้ได้อยู่นะ โอเค เจ้าริโมรุมาที่ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งอ่าก็เทพพิโรธก็เป็นการอ่ายกเลิกอมตะห้าวิสร้างความเสียหายแล้วก็ลดอ่าหลบหลีกอ่าศัตรูนะครับ skill สองเป็น skill buff สองจังหวะก็คือ buff หน้าป้อมแล้วก็เข้าตำแหน่งยืนนะครับ เป็น buff เพิ่มทักษะแล้วก็ความแม่นยำเพิ่มพลังโจมตีก็ว่ากันไปนะครับ โอเคความสามารถ buff กลุ่มก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตีที่แบบ เอ่อคงจะเหมือนเอมิเรียไหมอืมถ้าติดคีได้นะแต่อันนี้มันติดคีไม่ได้ไงโอเค ความสามารถ hyper ก็เป็นเอ่อเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเออมา combo ตัวที่มีเพิ่มแร่อ่า หนึ่งพัน หน่วยด้วยกันในพวกชินจังฮิมาวาริ อ่าพวกโทวะนะโอเคอะไรประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอ่ารายละเอียด skill ของเจ้าริโมรุกันดีกว่านะครับว่า skill จะสวยขนาดไหนนะโอเค อืมเดี๋ยวเราคงจะไปอ่า ลองกันที่ด่าน เดิมนะโอเค ก็คือด่านสามร้อยเก้าสิบหกนะครับโอเคไปเริ่มกันเลย โอเค พี วี พี ในสัปดาห์นี้ก็ยังไม่ได้ตีเลยนะจะว่ายังไม่ได้ตีก็ไม่เชิงนะก็ อ่า ก็ตีประมาณไปสักเกือบสิบเกือบสิบกว่าทีนะโอเคเมื่อกี้เป็น skill ที่สองนะก็คือ buff หน้าป้อม อ่า skill damage ไปถามว่าแรงไหมก็อืมก็เรื่อยๆอยู่นะโอเค ฮึบแต่ถามว่าบางไหมก็ก็ก็บางอยู่นะอืมก็สายไปพริบนะผมมองว่าเป็นเรื่องปกติมากเลย เว้นแต่ว่ามีค่าแฝงที่ดีเหมือนเอมิเลียอ่า ไอเอมิเลียน่ะมันก็ก็น่าจะรู้นะผมคิดว่า น่าจะเป็นลูกรัก จี เอ็ม หนึ่งเลยอืมก็คงจะไม่เท่าบากิหรอกมั้งแต่บากิผมคิดว่าน่าจะเป็น ลูกรักของ จี เอ็ม ซะมากกว่านะโอเค อะไรประมาณนี้นะไป ผมคิดว่าต้องไปลอง พี วี พี ว่ะ พี วี พี น่าจะตอบอ่าคำถาม ทุกข้อสงสัยเลยนะโอเค อืมโดนตีร่วงมาแบบอืมกระจุยกระจายเลยนะหนู มาเดี๋ยวก็ไต่ขึ้นไปหลีกเพชรกันเหมือนเดิมนะ โอเคทีมนี้ว่ายังไงนะมี บาวร็อกนะ ถ้าทีมไหนมีบาวร็อกผมนี่แทบจะสู้ไม่ค่อยจะได้นะเพราะว่า damage มัน แรงซะเหลือเกินนะโอ้โห บาว golden ball ทีมนี้จัดไปแบบเบิ่มๆไปเลย เพราะว่าน่าจะมีธาตุไฟประมาณสัก สามสี่ ตัวนะประมาณนั้นนะที่ผมเห็น โอเคไป สลับไปสลับไปดาวิชีหนุ่มน้อย อือหือโดนเสกไปดิโดนเจมเสกไปดิ อือหืออือหือ อือหือโดนเจมเสกไปดิ อืมผมคิดว่าไม่ได้มารีวิวอ่าริมูรุละผมว่ามารีวิวเจมดีกว่าโอเค <laughs> เจมก็เถื่อนใช้ได้อยู่แต่ว่าทางเขาทำไมไม่เฮ้ยทำไม skill ไม่ค่อยโดนเหรอ โอเคเขาพัดมานะโอเคพัดกลับไป โอเคลงน้ำแข็ง ฮึบอือหือบอทช่วงนี้อัลกอริทึมแบบโอ้โหอย่างเถื่อนนะ อ่าเถื่อนยังไงก็เวลาพัดไปลงน้ำแข็งแล้วก็อ่าลูกไฟเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะปรับให้บอทแบบใช้ ใช้ item อมตะอย่างเดียวเลยนะ ก็ถือว่า ดีไหมก็ก็ดีในเกมตั้งรับแต่ในเกมเล่นเองมันค่อนข้างจะน่ารำคาญไปนิดนึงนะโอเคอันนี้ก็ ผมคิดว่าโอ้โหดูเพิ่มแร่หนึ่งพันหน่วยป่วนใช้ได้เลยนะอืมป่วนใช้ได้เลย ป่วนไม่ป่วนก็ดูเจมเสกไปดิเนี่ยไปเล่นทีมนี้ก็ได้ เจมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบอยากให้ทำเก้าดาวมากนะโอเคก็เป็นลูกรักนะสำหรับอ่า <laughs> ไอดีผมอันนี้ไอที่จริงก็พูดบ่อยๆเลยนะไอเรื่องลูกรักเนี่ย อืม เอ่อแล้วก็ มาเข้าเนื้อหาริมูรุกันต่อดีกว่าโอเคริมูรุผมอาจจะทำเป็นเก้าดาวนะเพราะมองว่าเนื่องด้วย skill ความสามารถ hyper ที่แบบ อ่าที่พอจะใช้งานได้แบบดีนะอืมผมมองว่าดีเลยเพิ่มแรงหนึ่งพันหน่วยก็ถือว่า ป่วนได้มากอยู่นะอืม อืมทีมนี้นะ อ่า มันมีตัวตัวบินที่แบบ เอ่อ ค่อนข้างจะถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะ แต่มีความน่ารำคาญอยู่นิดนึงนะ ก็คือมีรัดแอทแทกอะไร skill รัดแอทแทกที่แบบโอ้โหน่ารำคาญมาก โอเค เนี่ยบอทบอทเริ่มจะแบบอ่าเปิดเกมมาก็ลงน้ำแข็งเลยนะ เพื่อสร้างความเสียอ่าสร้างความได้เปรียบให้กับให้กับตัวเองอะ แต่ก่อนบอทจะไม่ค่อยจะแบบชอบลงน้ำแข็งอะไรก่อนนะ โอเค ไปไปไป อือหือ ดูเจมเสกดิ อืม เท่าที่ผมปรับเปลี่ยนมาก็คือริมูรุอ่ามี buff เพิ่มแม่นยำทักษะใช่ไหม ก็ มีเข้ามาถามว่า skill ในทีมผมแม่นขึ้นมากไหมก็ โดยส่วนตัวมันก็แม่นขึ้นในระดับหนึ่งนะ แต่อ้าวโดนโดนตัวบินตีแตกเอาชิบหายแล้ว โอเค ก็เป็นหนึ่งตัวที่โคตรน่ารำคาญเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูเกียร์เขานิดนึงนะว่าเขาติดเกียร์อะไรนะ อืม อือหือ ไม่แปลกที่จะแรงนะ ทั้งแรงทั้งเร็วตีไกลตีไกลรวมนะความเร็วในการโจมตีนะครับ โอเค อืม ไม่แปลก ไม่แปลก ไม่แปลกที่จะดูดูดูดัน โอ้โห มือลั่นไปหนึ่งที โอเค เดี๋ยวกดออกแป๊บ ปึ๊บ ไป เราตี พี วี พี กันต่อ อือหือ รู้สึกว่าจะเป็นบั๊กขนนกอีกแล้วนะ ก็คือแบบเราเล่นไปแล้วแต่ขนนกมันยังเต็มสิบอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็ จี เอ็ม ช่วยแก้หน่อยนะ อืม บางครั้งเราก็จำไม่ได้ว่าเราตีไปกี่ครั้งแล้ว แต่ก็ดูได้จากอ่าประวัติอยู่ดีนั่นแหละ ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ อืม แต่ว่าทีมนี้ ทีมนี้ธาตุไม้สามสี่ธาตุไฟสอง เบาล็อกอะ เจ้าเบาล็อกก็คงจะ อือหือ น่ารำคาญอยู่นะ เอาตรงนะ อืม ถ้าเจสสิก้าผมเป็นเก้าดาวเมื่อไหร่นะ น่าจะเห็นดีกันนะไอ้เจ้าพวก เอ่อบาล็อก แต่ว่า บาล็อกมันก็ skill มันมัน จะว่าไงดี มันก็แรงจริงนะ แรงแบบแรงชิบหายไปวอดนะ อือหือโอเค ไปพัดไป ลงน้ำแข็งนะ โอเค มาเขาจะเอามาตะไหมโอ้โห พัดสวนเลยนะ พัดสวนมา ไม่นะ แตกเลย ฮึบ โอ้โห อมตะซะด้วย อมตะซะด้วย โอเค น่าจะแพ้ไปนะ ฮึบ ฮึบ ไป โอเค ก็ คลิปวิดีโอนี้มารีวิวประมาณเท่านี้แล้วกันนะ ก็จะเห็นได้ว่าก็ถามว่าเก่งไหมก็ ก็ ก็ ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ไม่สามารถชนะอ่าบอทในช่วงปิดลีกได้สักเท่าไหร่ เพราะว่าโหด โหดซะเหลือเกินนะ โอเค คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืม กดติดตามผมไว้ด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีครับ